นี่เนื้อไก่
แต่
นี่แหละ
ฉีก
แต่เราผ่า
เนื้อไก่ฉีก
ทุเรียน
ไม่ค่อยดูสินี่
เกินมืออะ
นี่
เนี่ย
ชาวสวนนะคะ
อืมชาวสวน
ใช่
หมอนทองปลาจีนของดีเมืองปลาจีน
ใช่
พิกัด
โห
แม่ค้าเขาไม่ได้ให้ส่วนลดนะ ของดีอ่ะ
อืม
ใช่แล้วเออ
นี่ให้กำลังใจแม่ค้ากำไม่ได้
โปรโมทโปรโมทแม่ค้า
เดียวก็คุ้มเลยตัว
โปรโมท อืม ลูกนี้จะไปแบ่งยายจี๊ดกิน
เนี่ยดูไส้
ครับ
ยังสุกพรุ่งนี้อืม
มันดูดูไส้มันนะเขาจะไม่ได้แต้มน้ำยาเลย
อืม
เนี่ยดูไส้ อันอันนี้จะกรอบ
ชาวสวนโดยตรง
ไอ้ลูกนั้นก็ดีน่ะนะใหญ่ๆๆอ่ะ
นอกนุ่มใน
อืม
อย่างดีเลย
เนี่ยใหญ่
ตรงนี้ก็
ลูกใหญ่เลยอร่อย
กินได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวเรามาลุ้นเนื้อภูนี้กันนะคะ เพื่อนๆจ๋าดูภูนี้ โอ้โห
อ่า
ใหญ่มาก
จะสุกไล่ภูอันนี้จะกรอบมากแล้วเนี่ยถึงบอก
ทุเรียนปลาจีน
นอกหน้าใหญ่
เนี่ยอันนี้จะยังกรอบอยู่ถ้ายังไม่กินก็ได้นี่
นี่นี่นี่
ค่ะปอกไปเลย
ไม่ไม่ชอบกรอบกันอยู่แล้ว
พอเลย
อ๋อ
ลูกหลานชาย
อ่า
ถ้ากลางวันนี้ไม่ไม่ได้กินเนี่ยเย็นนี้ก็น่า
ก็ชอบกรอบ
กรอบนอก
จะ
น่าจะเรียบร้อยนี
นุ่มในโอ้โ
อืม่
โอ้โ
เปลือก
ห
ห
บาง
เปลือกบางนิดเดียว
เปลือกบางมาก
แทบจะไม่ออกเลยอ่ะอืม
วางไว้ก่อนค่ะ
บังไว้ก่อนเนาะ
อ่าลูกนั้นวางไว้ก่อน
ใจเย็น
ครับผม
อืม
อือหือ
แทบจะเอาไม่ออกเลยอ่ะ
ถ้าจะเอาไม่ออกเปลือกมันใหญ่
อย่างนี้แหละเขาเรียกทุเรียน
อ่า
ไม่ใช่ทุเรียนนะคะเพื่อน
แบบเขาซื้อเขาซื้อเราที่ตลาด
ทุเรีย น
อ่า
นัดเขาดีใจเขาบอกว่า
สะใจมากเลยสวยมา
โอ้เขาบอกเขา เขาเอาไปฝากเพื่อนเขาดีใจกันเขาได้ทุเรียนเยอะเขาบอกเขามันได้น้ำหนัก
ก
ถ้าไม่กินวันนี้มันก็สามารถยัง
ตายเลย
ของสวนเองนะคะนี
กรอบได้อีก โอ้ยใหญ่ใหญ่
ใช่
่ โอ้โห
มาก
เข้าแทบไม่ได้
ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะ ถูกใจ ไม่มีการป้ายยานะคะ
ไม่ไม่ไม่ป้ายไม่ป้ายเรา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาถุงออกไป
จะไม่ป้าย
นู่นเหลืออีกหนึ่งภูใหญ่ ๆ นะคะ
อันนี้ภูเล็ก
นี่คือเล็ก
ก็ไม่เล็กนะคะ
ก็จะเหลืออีก
เออ
ใหญ่เยอะโน่นน่ะ โอ้ไม่เล็กแล้วคู่นั้นน่ะ ของแท้เลย
ของแท้ของแท้
อืมใหญ่ของแท้
นี่ มากับเท่าแก่นะคะ
อุ้ยเปลือก
เท่าแก่จากทุเรียน
ตายเปลือกบาง
กินบ่อยมากในช่วงนี้
กินจน
เขากินกันเป็นหมื่นเขาบอก
อันนี้ของยายน้อง
เขากินทุเรียน
เอาอ้วนอ้วนนี่อ้วนทุเรียน
อืมดูเม็ดหาเม็ดแทบไม่เจอเลยนะนะ
เม็ด หาไม่เจอไหมแหวก
นั่นน่ะ
อืมไหนไหนโชว์เม็ด
ดิแหวกเม็ดดิ
เนี่ย
หน่อย อุ้
หาเม็ดแทบไม่เจอ
ย
เม็ดไม่มีเลยอะ
เออ เม็ดนิดเดียว นี่หามยังไม่สุกดี
หามค่ะ
แต่ก็กินได้
หามก็อร่อยนะ
อร่อยบางคนเขากินกันไง
อืม ใช่
ชอบกินแบบไก่ฉีก
ดูสิเนื้อล้นเลย อันเดียวแทบจะแกะไม่ได้ต้อง
นี่ค่ะดูมือนะคะ ดูนิ้ว
ใช่
ดูนิ้ว
ต้องแกะสองร่องเพราะว่ามันใหญ่เห็นไหม
อืม นู่น เปลือกบางค่ะ เปลือกบางจริงนี่
ใช่ไง เอาไม่ออกไง
เดี๋ยวยายน้องจะให้เพื่อนดูเปลือก แค่นี้จริงๆนะคะนี่เปลือกบางค่ะ
บาง บางจริง
รู้สึกลงถูกร้านนะคะ
นะ
อืม
ตอนแรกว่าถ้าขากลับทางนู้นจะจะพาแวะซื้อกินตรงนู้นไงแต่วันนั้นได้ไม่ได้ราคานี้นะ อันนี้ถือว่าราคา
ครับ
ๆใช่
ราคากันเองสุดเลย
เพราะว่าเพราะว่าเขาขายเขาขาย
กันเองกันเอง
ราคาแบบ
ตอนตอนแรกขายอยู่ร้อยห้าสิบ
ราคาดีมาก
ราคาร้อยยี่
อืม
คนแถวบ้านนี้เขายังบอกว่าเราขายถูก ตอนแรกร้อยห้าสิบกันทั้งนั้น
ทุเรียนนะคะ
อื้อหือ
อืม ดีใจค่ะชาวสวนเองนะคะ
ทุเรียนหรือแตงโม
ชาวสวนเองของสวนเขาเองที่ปราจีนนะคะยายน้องแวะ
อืม
อ่ะ
แวะลงซื้อ
ตัวเองเอาเอาเอาโฟมมาอีกอันนึงมัน
นี่
ใส่ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเหลืออีก
ใส่ข้างบนเออ
นี่โอ้
อันนี้มัน
นะได้อยู่
โหสวยมากเลย
นี่มันยังไม่สุก
ทุเรียน
เอายังมีอีกคู่หนึ่งเหรอ
ภูน้อย
ยาวมี
โอ้ยยังเหลืออีกหนึ่งภู
โอ้ โหโหโห
ภูเนี้ยเป็นสุกเป็นภูแรก
ป๊า ดน้อย
เนื้อสองกิโลแล้วมั้งนะ
ภู
เกินคุ้มเกินเลยอ่ะ
ภูภูเล็กนะจะสุกเป็นภูแรก
เปลือกบาง
เนี่ยคุ้มเลยเอ.